ระเบิดรับแจ้งจาก ทางด้านของสำนักงาน กรุงเทพพระรามสามครับ เราก็มาตรวจสอบแต่เหตุจริงๆเกิดประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับหลังจากตรวจสอบแล้วนะครับ ก็วันนี้ช่วงนี้ได้ได้ร่วมกับทางด้านท่านผู้กำกับ อี โอ ดี กับปทนะครับ ก็ น่าจะเป็น ระเบิดเอ็ม เจ็ดสิบเก้านะครับเบื้องต้น นะครับก็ วิธีกระสุนที่รับแจ้งก็น่าจะ จากสะพานข้ามแยกวงแหวน นะครับ ก็จำนวนสี่ลูกครับ ก็มีสะเก็ดระเบิดที่เก็บได้ครับ
ได้มีการสอบปากคำไหมฮะว่า คนร้ายนี่ลงมือยังไงฮะ
อ่า
กับพยาน
ก็ได้คุยกับทางทาง อี โอ ดี แล้วนะครับคนร้ายน่าจะ ยิงจากทางสะพานข้ามแยกวงแหวนเนี่ยแต่ลักษณะการยิงยังไงเนี่ย ก็ก็ยังไม่ทราบครับเดี๋ยวจะ ตรวจสอบอีกที
เป้า เป้าประสงค์ของคนร้ายเนี่ย ในส่วนของโรงงานเนี่ยมีมี
ทางสอบถามทางโรงงานแล้วนะครับว่าไม่มีสาเหตุก่อเคืองกับใคร นะครับเป้าประสงค์จริงๆน่าจะเป็นการข่มขู่ คิดว่าเป้าจริงๆน่าจะเป็นของสำนักงานทาง กรุงเทพพระรามสามมากกว่า
ส่วนของ การลงมือของคนร้ายนะฮะเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยความชัดเจนระเบิดเนี่ยฮะเป็นเป็นชนิดไหนฮะ
ก็ยืนยันว่าจากการตรวจพื้นที่เกิดเหตุนะครับก็ยืนยันว่ามี มียิงไปทั้งหมดสี่ลูกนะครับเป็นลูกระเบิดยิงขนาดสี่สิบมิลลิเมตรหรือที่เราเรียกว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เป็นหัวระเบิดทั้งหมดนะครับยิงไป ตกบนหลังคาเนี่ยประมาณสามลูก แล้วก็ตกไปที่พื้นหนึ่งลูกนะครับ อันนี้ก็รัศมีที่ยิงเนี่ยน่าน่าจะประมาณอยู่ช่วงที่สามร้อยเมตร สามร้อยเมตรก็ก็ก็ตกบริเวณด้านหน้าแถว วงแหวนนะครับสะพานวงแหวนนะครับ
ส่วน สะเก็ดระเบิดที่กระเด็นไปโดน
ก็ก็มีมีลูกหนึ่งนะที่สะเก็ดเนี่ยก็กระเด็นไปโดนกระจก ของศูนย์ฝึกอบรมของธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับ
ส่วนการยิงนี่คิดว่าน่าจะเป็นการซุ่มยิงหรือว่าขับรถยิงหรือว่ายังไงฮะ
ก็จริงๆแล้วถ้ายิงจากในรถก็สามารถยิงได้นะครับหรือ หรือไปยิงในพื้นที่โล่งซึ่งบริเวณจุดบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันมีที่โล่งอยู่ด้วยส่วนหนึ่งก็อาจจะยิงได้นะครับ
กลุ่มคนร้ายเนี่ยฮะเท่าที่ก่อเหตุนะฮะจากการตรวจสอบที่ผ่านมาเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับย่านที่ลงมือก่อเหตุฝั่งธนหรือไม่ฮะ
ก็จากที่ตรวจ สถานที่เกิดเหตุหลายๆครั้งเนี่ยก็น่าเชื่อว่าเป็นกลุ่มเดียวกับที่ยิงอยู่ในย่านย่านนี้ก็มีบริษัทกระทิงแดง แล้วก็มีบริเวณท่าบ้านท่าสุเทพนะครับส่วนหนึ่งที่ย่านฝั่งธนส่วนหนึ่งซึ่งยิงหลายๆลูกด้วยนะครับ
ลักษณะการยิงคือมองออกเลยใช่ไหมว่าลักษณะการยิงของกลุ่มคนร้ายเนี่ยจะมีการยิงแต่ละครั้งมากกว่าหนึ่งลูก
ใช่ครับก็คือว่าขั้นต่ำไม่ไม่น้อยกว่า สองถึงสาม ลูกนะครับไม่ได้ยิงลูกเดียว นะครับน่าจะคนคนละกลุ่มกับที่ที่ฝั่งพระนคร ใช่ครับจริง